สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้พบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำ ราศีพิจิก มีน กรกฎนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ อ่าอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้ได้เลยค่ะ นี่แบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วง คนที่คลุมเครือที่กำลังมีปัญหา ช่วงที่สองก็เป็นคนโสดและปิดท้ายการงานการเงินให้กับ ชาวธาตุน้ำด้วยค่ะ มากับคนที่คลุมเครือเลยดีกว่าเนาะ สำหรับคนที่คลุมเครือนะคะ มีคนรักก็เหมือนไม่มี พอไพ่ The Fool ค่ะ เหมือนเป็นโสดอีกครั้งยังไงก็ไม่รู้ นะ หรืออาจจะเป็นการที่คุณปล่อยกันและกันต่างคนต่างปล่อยให้โสดไพ่บอก หกถ้วยค่ะ ยังกลับมาหา คนเก่าอยู่ยังกลับมานะคะ คือประมาณว่าสิ่งเก่าๆกลับมาวนเวียนกับคุณนี้แหละนะ ชาวธาตุน้ำ ไพ่ The Moon ค่ะ ในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำคิดมากคิดหนักคิดตระหนักเลยว่าความรักความสัมพันธ์นี้เขาจะกลับมาไหม หรือ เราจะต้องอยู่อย่างนี้ คือประมาณเอาง่ายๆนะ ชาวธาตุน้ำยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะ ยังอยากจะหวนกลับมาหาคนรักเก่าอยู่ คือยังจมปักกับสิ่งเก่าๆนะคะ คือประมาณว่าตอนนี้ ชีวิตคุณก็แฮปปี้อยู่แล้วอ่ะเก้าเหรียญคุณอยู่ด้วยตนเองได้แล้ว คุณมีความสุขกับตัวเองอยู่แล้ว คือคุณคุณอาจจะมีความสุขอยู่แล้วอ่ะ ประมาณนี้นะ คือถ้าใครคลุมเครืออยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาหากันและกันนะคะ อ่า เพราะว่ามันมีเก้าเหรียญความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ต่ออยู่ค่ะ สิบดาบ คุณรู้สึกเจ็บมากกับความรักความสัมพันธ์นี้ ทำไมมันเจ็บจัง ทำไมมันดูแบบ แย่จัง ไพ่บอกนะคะ มันเป็นการที่คุณก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกัน คุณก็ไม่รู้จะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนประมาณที่ว่า อ่าขยับ ขยับตัวก็เหมือนประมาณที่ว่าผิดไปหมดทุกอย่างเลย ซึ่งในที่นี้คุณก็เลยไม่อยากจะทำอะไรอ่ะ คือมันเหมือนประมาณชาวธาตุน้ำก็เคยเจ็บหนักมาเหมือนกันกับคนรักเก่านี่แหละ นะ กับสิ่งเก่าๆ จริงๆประมาณที่แบบเหมือนชาวธาตุน้ำก็ไม่ค่อยสมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะ ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักนะคะ อ่า คุณอยากเจอใคร คุณนึกถึงใคร คุณจะได้มีเกณฑ์ได้เจอเขาคนคนนั้นนะคะ ไพ่บอกห้าดาบ ให้ระวังมีปากมีเสียง คุณอาจจะทะเลาะกับคนรักก็ได้ นะ จากไพ่ ไพ่บอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ค่ะนะยังเป็นอะไรที่แฮปปี้อยู่นะคะคือเหมือนประมาณที่ว่าคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ว่าอยากให้เขากลับมาไพ่ก็ยังบอกว่ากลับมานะ อืมเพราะว่ามันยังมีสองเหรียญหกถ้วยยังมีการกลับมาแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาด้วยนะคะ อ่าค่ะโทษทีนะคะ แล้วถ้าจากไพ่ก็คือประมาณที่ว่าสองดาบคุณก็ลังเลเหมือนกันกับความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ต่อไหมหรืออาจจะแบบว่าคุณควรจะหยุดหรือจะไปต่อดีคือคุณก็ยังสับสนอยู่เพราะเก้า เก้าเหรียญ จริงๆคุณอยู่ด้วยตนเองได้อยู่เหมือนกันคุณก็รู้สึกเหมือนกันนะคะว่าคุณก็อยู่ตัวคนเดียวคุณก็แฮปปี้อะนะ ไพ่มันเหมือนเป็นการที่ช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์ตัวคุณอะคุณเป็นคนที่อีโก้เยอะคุณเป็นคนเลือกเยอะเป็นคนที่แบบว่าอะไรนิดๆหน่อยๆคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณคุณต้องเลือกเลือกจริงๆคุณจะต้องเลือกคนคนนั้นน่ะที่เก่งกว่าคุณน่ะประมาณนี้ไพ่ดิชาร์ลอตเห็นไหม ก็คือประมาณว่าใครรอสิ่งเก่าๆนะคะ อ่าคนที่เลิกลาไปคนที่คลุมเครือตอนนี้เลิกไป กลับมาค่ะไพ่ดิชาร์ลอต อ่ะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะจริงๆประมาณที่ว่าคุณก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะเหมือนกันคุณก็มีคนเข้ามาคุยเยอะแยะไปหมดเหมือนกันนะถ้าจากไพ่ อ่าไพ่ Justice คุณต้องการความถูกต้องคุณต้องการความชัดเจนประมาณที่ว่า ความรักความสัมพันธ์จริงๆคุณอยากอยากได้ความความชัดเจนอะนะ ก็คือประมาณที่ว่าถ้าเขาจะกลับมาเขาต้องชัดเจนกับคุณเขาต้องต้องทำอะไรให้ถูกต้อง ทำให้ชัดเจนไปเลย อาจจะเป็นคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาก็เช่นกันค่ะไพ่อาจจะสลับได้นะคะก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะกรกฎ แล้วก็ราศีพฤษภค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณนะ มา มาดูซิ คนรักคุณคนนั้นที่คุณนึกถึง เขาคิดยังไงอยู่ Wheel of Fortune นิ่ง นิ่งจริงๆเขาอยากให้ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอะนะคือถ้าการกลับมาก็คืออยากให้คุณเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นให้มันชัดเจนให้มันโอเคมากขึ้น เหมือนประมาณที่ว่าเขาก็โกรธคุณอะ เขารู้สึกว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่า กับการที่ว่าเขาก็ควีนถือดาบเขารู้สึกว่าแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เขาพยายามประคับประคองอยู่ เขายังอยากกลับมาอยู่ค่ะ ถ้าใครที่ รู้ตัวว่าเป็นคนที่ผิดหรือทำอะไรผิดหรืออภัยให้ซึ่งกันและกัน ยังมีเกณฑ์กลับมาหากันอยู่นะคะ ลองคิดถึงคำนวณค่ะ ข้อดีเยอะไหม หรือข้อเสีย เยอะกว่า คุณก็ลองเอามาชั่งน้ำหนักดูค่ะ ว่าคุณควรที่จะไปต่อดีไหม หรือว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงให้คุณได้ ห้าเหรียญ มีเกณฑ์ที่ใครสักคนหนึ่งจะตามง้อ ในความคิดเขาแหละ เขาก็อยากง้อคุณ ยังอยากกลับมา อ่ะ พูดง่ายๆ การกลับมาครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่จะไปง้อคุณ และจะทำให้มันดีขึ้น Wheel of Fortune เขาจะทำให้มันดีและชัดเจนมากขึ้นค่ะ แต่ณตอนนี้ เขามีตัวเลือกเยอะนะ แต่เขาไม่เอา ถ้าคุณคิดว่าเขามีตัวเลือกเยอะ บอกเลยเจ็ดถ้วย มันยังไม่ถูกใจเขาอะยังเลือกอยู่เลยอะจะเอายังไงดี มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารและพูดคุย มีเกณฑ์ที่อยากจะขอเริ่มต้นกับคุณใหม่ค่ะ The Star ช่วงนี้ประมาณที่ว่าช่วงนี้เขาจะดูเหมือนฮอตๆ เขามีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเขาเยอะไปหมดเลย เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีหรือมีเสน่ห์เลยก็ได้ค่ะ ไพ่ประมาณที่ว่าช่วงนี้เขาแบบ เหมือนคนที่พักร่างอะ พยายามไปให้ถึงฝั่ง นะคะ ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าตอนนี้เขายังไม่อยากที่จะ เอาใครเป็นหลักเป็นฐาน เหมือนประมาณที่ว่ายังรอคุณอะไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ เหมือนประมาณที่ว่าแบบ แค่เป็นตัวเลือกหรือแค่แก้เหงาแก้คุยจมูลค่ะ เขาคิดมากคิดหนัก เวลาตอนนอนเนี่ยเวลานอนเขาจะคิดถึงคุณตลอดเวลาเลย คนคนนี้นะ มันเหมือนเป็นการที่ทำไมคุณดูนิ่งจัง เขาจะนิ่งดีไหม เขาจะติดต่อหาคุณดีไหม แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะสื่อสาร เขามีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุยกับคุณค่ะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ Hermit เขาเหมือนประมาณที่ว่าเขาคิดว่าคุณ นิ่งจนเกินไป เหมือนแบบไม่อยากคุยกับเขาหรออยากจะเงียบ อยากจะนิ่งกับเขาไปเลยเหรอ คือซึ่งมันนานแล้วนะ มันควรที่จะเคลียร์กันหรือจะพูดคุยกันได้แล้ว ในความรู้สึกที่เขาคิดค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกุม ราศีกันค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้า ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงค่ะ นึกถึงคนนั้นได้เลยค่ะ อ่า มีไพ่เดท คนที่จบกันไปณตอนนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้ค่ะ เขาจะทำให้มั่นคงขึ้น มันจะเป็นการตัดสินใจขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะ เพราะตัวคุณยังโกรธเขาอยู่ มีเกณฑ์ที่เขาจะไปหาและไปเจอคุณค่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาอึดอัดใจ เขาอยากเคลียร์กับคุณ อยากจะคุยให้รู้เรื่อง คุยให้ชัดเจนเลย เพราะเขายังรักอยู่ โทษทีค่ะ เขายังรักคุณอยู่ ไพ่ The Lover ยังแบบโหยหาคุณอยู่ ไพ่ The Devil เขาตัดคุณไม่ขาดค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนที่สามที่ทำให้คุณแตกหักแหละ อ่า มันเป็นการที่คุณก็เลยจบไปแล้วคุณโกรธมาก มันเลยเหมือนประมาณที่ว่า เหมือนประมาณที่ว่าเขาก็ตัดคุณไม่ขาด เพราะว่ามันเหมือนเป็นการที่เขารู้สึกผิด รู้สึกแบบ คุณเป็นคนที่ใช่แล้ว คุณเป็นคนที่มั่นคงกับเขาแล้ว เขาควรที่จะเลือกคุณประมาณเนี้ยไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ ก็ดูเอาไว้นะ ดูแบบว่าเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไพ่ Strength ค่ะ อืม เหมือนเขาเกรงกลัวคุณมากขึ้นเนาะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะ แล้วเหมือนเป็นประมาณที่ว่าคุณกับเขาก็มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุย มีเกณฑ์ที่จะได้สานสัมพันธ์กันต่ออีกรอบหนึ่ง จะมีเกณฑ์สื่อสารและพูดคุยกันนะคะ เพราะความรักความสัมพันธ์คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดค่ะ ต่างคนต่างอีโก้ อีโก้สูงมากนะ แต่สุดท้ายเขาก็ทนความอีโก้ของคุณไม่ได้ โดยที่เขาจะต้องคุยกับคุณแล้ว ต้องเคลียร์กับคุณแล้ว อ่า อาจจะเป็นแค่เจ็ดเหรียญ เขาแค่คิดอยู่ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึง ให้เขาคิดและทบทวนในสิ่งที่เขาทำ แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณ แล้วไงต่อคะ ไพ่บอกค่ะ เหมือนประมาณที่ว่าคุณก็อยู่กับตัวเองได้อะโดยที่ไม่ต้องพึ่งเขาแล้วอะคุณก็แฮปปี้อยู่แล้ว คุณก็สมบูรณ์แบบไปอยู่แล้วอะหนึ่งอาทาค่ะ คุณก็ยังให้โอกาสเขาเช่นกัน เพราะคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาดค่ะ เหมือนประมาณว่าความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่ไพ่บอกนะคะ อ่า เขาจะกลับมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้มันดีขึ้น ให้มันชัดเจนมากขึ้น เขาจะมั่นคงกับคุณมากขึ้นค่ะ จะสร้าง จะสร้างฐานความมั่นคงในครอบครัวให้คุณเห็นนะคะ ถ้าจากไพ่เจ็ดเหรียญในที่นี้อาจจะเป็นแค่ความคิดเขาอยู่ แต่ไพ่ก็มีเกณฑ์นะคะว่าจะสื่อสาร อาจจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นแล้วแต่บุคคลค่ะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นทุกคน ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีเมถุน ราศีมังกรค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ อ่า มาดูซิ สำหรับ คนโสดค่ะ คนโสดเป็นไงบ้างคะ ขอไพ่ค่ะ สิบเหรียญค่ะ ยังจมกับสิ่งเก่าๆอยู่เลยอ่ะ ยังรักมากอยู่เลยอ่ะ ห้าเหรียญ ห้าดาบค่ะ โทษที ก็เหมือนประมาณที่ คุณยังอกหักอยู่อ่ะ คุณยังจมกับสิ่งอดีตอยู่อ่ะ คุณนิ่งมาก คุณยังไม่เปิดใจให้กับใครเลยอ่ะ คุณ เหมือนประมาณคุณก็แอบส่องคนเก่าอยู่นะ คุณอยากเจอเขา อยากพูดคุย The Hangman คุณก็รู้สึกแหละว่า เฮ้ย คุณได้เสียเขาไปแล้วจริงๆหรอ เพราะความรักความสัมพันธ์เนี่ย มัน มันจบกันด้วยในเรื่องบุคคลที่สามที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เนี่ย ไพ่บอกว่าตัดจบไปแล้วอ่ะ คุณ ตัดจบไปสิ่งเก่าๆอ่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณยังไม่ได้คิดมองใครอ่ะ ยังนิ่งอยู่อ่ะ ก็ถ้าจริงๆก็คือคุณอาจจะมี ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีบุคคลที่สามอ่ะเข้ามาเกี่ยวข้องมันทำให้ ตัดความสัมพันธ์แล้วก็หยุดไปอ่ะนะ ก็คือประมาณคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่มีเจ้าของค่ะ ให้ระวังนิดนึง เพราะมีไพ่สามดาบ The Lover เจ็ดดาบ ที่มันไม่โอเคค่ะ คือไพ่บอกว่าอยู่กับครอบครัวไปก่อน จริงๆแล้วเขาอ่ะ คนที่คุณจะเข้ามา เขาจะเข้ามา เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายอ่ะกับการมีความรัก คือตอนนี้คุณไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบคุณแหละ ประมาณที่ว่าคนนี้เป็นคนที่เจ้าชู้ เป็นคนที่เจ้าชู้ แล้วก็อาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ ถ้าจากไพ่ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณค่ะ อืม อาจจะเป็นชาวราศีเมถุน ที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ มาดูซิ เขาคนนั้นคิดยังไง เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่โอเค เป็นคนที่ตรงสเปค อยากจะสื่อสาร อยากจะพูดคุย ทั้งๆที่ตัวเองมีครอบครัว เขาเห็นคุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่รักครอบครัว เก้าเหรียญ เวลาที่เขามองคุณ เขารู้สึกแฮปปี้ เขารู้สึกแบบ เอ้ย มีความสุขจัง ทำไมคนคนนี้เป็นคนที่ร่าเริงตลอดเวลา เป็นคนที่สนุกสนานตลอดเวลา ไพ่ The Devil เขาอยากได้คุณอะ ถึงมันจะผิดศีลยังไง เขาก็อยากได้คุณ มีเกณฑ์มีปากมีเสียงกับ กันนะคะ ถ้าจากไพ่ มันเหมือนประมาณที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้หยุดกันปุ๊บปั๊บ สองดาบ ซึ่งเขาก็ลังเลเหมือนกันไม่รู้จะเอายังไง สี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญในที่เนี้ย เขาก็กักความรู้สึก เขายังกักคุณอยู่อะ เหมือนพยายามพูดให้คุณอยู่ สามเหรียญพยายามที่จะพูดให้คุณอยู่ พยายามที่จะแบบเล้าโลมให้คุณอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะอยู่ไหมนะ เพราะไพ่บอกว่าเขาเห็นคุณตั้งแต่แรกเขาก็ชอบเลย แต่ไพ่เจ็ดดาบเขาทำอะไรลับหลังคุณอยู่นะ ก็ให้ระวังนิดนึง เขาอาจจะมาในรูปแบบที่ว่ามา มาแต่ไม่มีแฟนอะไรประมาณนี้ หกเหรียญ แต่เขาก็จะพยายามเหมือนประมาณที่ว่าเขาพยายามพูดอะ พูดกับคุณว่า เขาจะพยายามให้เท่าๆกัน แต่เขา พูดเชิงว่าเขาจะให้คุณมากกว่าประมาณนี้ ถ้าจากไพ่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ ราศีพฤษภ ราศีกรกฎค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดหน่อยสิ ไพ่แนะนำกับคนโสดหน่อย จะเป็นในรูปแบบไหนคะ ไพ่พระค่ะ อยากเจอเนื้อคู่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ขอให้เจอคนดีๆ ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะให้ คือถ้าคุณหยุดความสัมพันธ์ ไอสิ่งที่มันไม่ดีคุณควรตัดนะ ถ้าคุณรู้แล้วว่าไม่ดีคุณควรตัดค่ะ คุณควรที่จะเลือกคนดีๆนะคะ ไพ่บอกว่าให้อยู่ในศีลในธรรม เพราะมันเหมือนประมาณที่ว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ใครเห็นแล้วเขาชอบคุณ มันเลยเหมือนเป็นการที่มีคนเข้าหาคุณเยอะ นะคะ ชาวธาตุน้ำ อ่า มาดูซิ การงานค่ะ การงานของชาวธาตุน้ำเป็นไงเอ่ย สิบเหรียญ สี่เหรียญ การงานเนาะ ผลงานอะไรก็ตามอ่ะ คุณกักไว้ หรือเปล่า กักผลงานไว้อ่ะ ไพ่เดอะซันค่ะ เหมือนคุณเป็นคนที่มีไอเดียตลอดเวลา แต่ไพ่ The Devil มันไม่ถูกนะ ใจคุณก็แบบเหมือนอยากจะหยุดอ่ะ อยากจะหันหลัง อยากจะลาออก อยากจะได้เงินที่มันเยอะกว่านี้ แต่ไพ่เก้าเหรียญค่ะ คุณยังต้องทำอย่างเงี้ยไปก่อน ยังอยู่ที่เดิมค่ะ มีหกถ้วย ไพ่ The Chariot มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณอาจจะเจอคนประเภทที่แบบใส่หน้ากากเข้าหาคุณน่ะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามีคนชอบคุณ คนไหนที่ไม่ชอบคุณ คุณก็รู้อยู่แล้ว เพราะคุณก็มีเซนส์อยู่เหมือนกัน ว่าคนเนี้ย เขาเข้ามาในความแบบในคาบแบบเหมือนหวังดี แต่ จิตใจลึกๆ ไม่ไม่ได้หวังดีเลย แต่การงานคุณนะไม่ค่อยมีปัญหานะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบ อ่า The Sun มีความคิด อ่า ผลงานที่อยู่ในหัวตลอด แล้วไพ่ The Chariot อะทำสำเร็จนะ ถ้าดูจากไพ่ ไพ่ The World ค่ะ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือทางไกลนะ จะดีค่ะ อ่า การงานคุณอาจจะอยู่เบื้องหลัง หรืออาจจะทำพวกสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะทำเกี่ยวกับพวก อ่า The Devil หรืออาจจะเป็นสีเทาก็จะดีค่ะ Wheel of Fortune การงานจะดีขึ้นแล้วนะ ชาวธาตุน้ำ ห้าเหรียญ คุณคิดว่าตรงนี้ให้เงินน้อย คุณอยากไปหาเงินที่มันได้เยอะกว่านี้ ไพ่บอกว่า The Lover แต่คุณทำคุณก็แฮปปี้อยู่นะ คุณก็มีความสุขอยู่นี่ อยู่ที่เนี่ย แต่คุณเป็นคนที่คิดมากอะ่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าคุณกลับ คุณทำงานเสร็จปั๊บ คุณเอากลับมาคิดที่บ้านอีกอะ่ะ กลับกลายเป็นว่าคุณนอนไม่หลับ คุณคิดมาก คุณจริงจังในเรื่องของการงานมากจนเกินไปเนาะ อ่า มาดูให้กับการเงินดีกว่าค่ะ การเงินของชาวธาตุน้ำค่ะ Hermit ช่วงนี้เก็บตัวหน่อยนะคะ เงินที่คุณรอและหวังไว้จะมีเกณฑ์ได้นะ ได้มาก็ออกไปเนาะ เพราะว่าค่าใช้ ค่าใช้จ่าย รายรับก็ได้มาก็ต้องรายจ่ายก็เยอะ เยอะจัง คือแบบบางที ไม่อยากจะรับรู้เลยในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะ แต่มันก็ต้องทำนะคะ ถ้าจากไพ่ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนขี้เหนียวนิดนึง พยายามหมุนเงินอยู่ อืม พูดง่ายนะ เงินมันก็จะแบบนิ่งๆหน่อย ไพ่บอกว่าเงินก็จะหมดกับในครอบครัวเยอะ เพราะมีค่าใช้จ่ายหลายๆทางหลายๆที่มาเหมือนกัน มันทำให้คุณแบบบางทีก็แบบ ไม่รู้จะหาหนทางยังไง พยายามกักพยายามเก็บอยู่ แต่มันก็ต้องใช้ มันก็ต้องจ่าย เงินที่คุณแบบเงียบไปอยู่ตั้งนาน Hermit ไพ่บอกว่าสามคทาค่ะ คุณจะได้แล้วเร็วๆนี้ ได้มาก็ออกไป เยอะทีเดียว คุณคิดมากคิดหนักเลยอะ่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าได้เงินเดือนมาก็เหลือน้อยอะ่ะ ประมาณนี้ค่ะ นะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนิดด้วย ถ้านิดพูดอะไรผิดก็ขออภัย ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ